สวัสดีครับผมร้าน Ap Auto Air Service ครับวันนี้เรามาส่งงานกันอีกเช่นเคยครับสำหรับรถ Evolution นะครับติดตั้งคอมแอร์ไฟฟ้านะครับคันนี้เป็นคันที่สามนะครับผมนะครับส่งมาจากอู่นะครับพี่ถัง TT Garage นะครับเราก็ยินดีนะครับอ่า ทำคอมแอร์ให้นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับจะเอาไปแข่งวันเสาร์นี้แล้วนะครับวันนี้เรามาส่งรถกันครับเดี๋ยวเราไปเริ่มจาก สตาร์ทเลยครับนะครับตอนนี้อุณหภูมินี่อยู่ประมาณนี้นะครับเราเริ่มสตาร์ทเลยนะครับ ขออนุญาตสตาร์ทนะครับ สตาร์ทแล้วนะครับ สตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับคอมแอร์อยู่ตรงนี้นะครับคอมแอร์ นี่นะครับ คอมแอร์ไฟฟ้าเราจะติดตั้งอยู่ฝั่งฝั่งนี้นะครับนี่นะครับ คันนี้นะครับได้ทำการนะครับรีวิวใหม่หมดนะครับทั้งแอร์นะครับ นะครับเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับสายท่อทุกเส้นนะครับ แล้วก็ระบบไฟนะครับของของแอร์นะครับแล้วก็นะครับเปลี่ยนวาล์วตู้แอร์ใหม่นะครับล้างตู้แอร์ใหม่นะครับแล้วไล่ระบบความชื้นนะครับไล่ด้วยน้ำยา เอฟ สิบเอ็ด นะครับไล่ความชื้น ออกทั้งหมดนะครับเพื่อให้ อ่าเราใส่คอมลูกใหม่ลูกนี้นะครับ ก็จะได้สะอาดนะครับเกลี้ยงนะครับระบบเราจะได้สะอาดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับนี่ครับสำหรับรถ Evolution นะครับ นี่ครับแป๊บเดียวครับลงมานี่แล้วครับ ความเย็นนะครับนี่ครับ ลงมาสิบแปดแล้วนะครับ แป๊บเดียวครับสตาร์ทเมื่อกี้เองนะครับประตูไม่มีนะครับ ประตูไม่มีเลยโล่งเลยนะครับ ประตูไม่มีครับ คันนี้ได้ทำการนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยนะครับแบตเตอรี่เป็นเก้าสิบแอมป์นะครับอันนี้คอมคอมแอร์เดิมนะครับผมแล้วก็สายพานนะครับตอนนี้เอาเอากลับไปที่อู่นะครับสำหรับอ่าตัวนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับคันนี้นี่นะ ไม่มีประตูนะครับ นี่นะครับ สำหรับรถ Mitsubishi Evolution นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดแอร์ไอเปิดไฟกันนะครับ นะครับลงมาที่สิบสี่แล้วนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ เปิดไฟนะครับให้โหลดสุดเลย นี่ครับเปิดไฟเปิดไฟทุกดวงเลยครับ นะครับ เปิดไฟนะครับ เปิดไฟทุกดวงเลยนะครับ นี่นะครับให้ดูรอบๆนะครับ ความเย็นไม่ต้องพูดถึงเลยครับนี่ครับเย็นสบายเลยนะครับ ปรับแค่ปรับแค่นี้ครับนี่ปรับแค่ยี่สิบห้านะครับ ความเย็นลงเร็วมากนะครับแป๊บเดียวนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับใบนะครับผมเราเช็คพวกค่าไฟต่างๆนะครับ ปกติหมดนะครับ ตรงนี้เราปิดไว้นะครับ ตรงเทอร์โบนะครับ เรากันไว้นะครับ ไม่ให้มีอะไรลงไปนะครับ ก่อนที่จะ อ่าล้างนะครับ นี่เราก็ต้องทำการล้างนะครับตู้แอร์ให้สะอาดเอี่ยมเลยนะครับ นี่ครับผม อันนี้คือก่อนล้างนะครับ ก็จะสภาพ ประมาณนี้นะครับสำหรับก่อนล้างนะครับ อันนี้คือตัวคอมแอร์เดิมจะไม่ใส่แล้วนะครับ ไม่มีคอมแอร์เดิมแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับคอมแอร์เดิมนะครับ เราก็จะให้ อ่ากลับไปที่เจ้าของรถนะครับ นี่ตรงนี้คือติดตั้งคอมแอร์ใหม่นะครับผมสไลด์กลับบ้านเรียบร้อยครับผมร้าน Ap Auto Air Service ครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ สอง เก้า ครับ